สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อทางช่องอาจารย์คมเคียว
พี่น้องครับมื้อนี้ ผม สิ ให้พี่น้อง ได้ ฟัง คำเว้า เทื่อแรกนะครับเทื่อแรกที่ผมเจาะใจ สิเจาะใจสายัณห์วันรุ่งให้พี่น้องได้ฟังกันคักๆคือมันเป็นจั่งซี้ยันคือมันมี FC หลายคนที่อยู่ต่างประเทศ ไลน์มาหาข่อย แล้วเพิ่นก็เป็นห่วงล่ะสรุปแล้วเพิ่นเป็นห่วงเจ้า เหลือโตนเจ้าน่ะ แล้วก็มีหลายคนที่เพิ่นว่า สายัณห์เมียหนีจากแล้ว มาเหลือตัวลาวแท้ลาวสิอยู่จั่งใดลาวสิใช้ชีวิต ไปได้จั่งใด บัดที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ลาวดีขึ้นบ่ เฮาก็ตอบไป ให้พี่น้องที่เพิ่นทักไลน์ส่งไลน์มาหา ส่งไลน์มาหาแต่ว่า บัดที่นี่พี่น้องที่เบิ่งช่องอยู่ ช่องคมเคียว ไขศรีหรือว่าช่องสายัณห์วันรุ่งก็ อาจจะ บ่ได้ฟังในคำเว้าตรงนี้ ก็คือสรุปแล้ว เพิ่นเป็นห่วงแล้วเพิ่นอยากรู้ว่า ต่อไปเนี่ย สิใช้ชีวิตไปได้จั่งใดเมื่อบ่มีเมียอยู่นำแล้วเมียหนีจากแล้วหรือว่าลืมได้บ่ หรือว่า เป็นจั่งใดล่ะประมาณนั้นล่ะก็เลยสิให้ สายัณห์เพิ่นเว้าสู่พี่น้องฟังครับ อันอธิบายบ่ถูกเดี๋ยวให้เพิ่นเว้าฟังแล้วกันเอาแน่ว่า เมียหนีจากแล้ว มันเป็นจั่งใดมัน มีอาการมีความรู้สึกจั่งใดแล้วมัน ต้องดำเนินชีวิตไปได้จั่งใดอีกนะ
อันนี้ ขอบคุณ พี่น้อง FC ที่เป็นห่วงผมนะครับ ขอบคุณหลายๆอยู่บ่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศ ทุกจังหวัดมันเถอะตอนนี้ คันแม่นเพลงฮิตจังซี่ก็สิใครอยู่ ไปไสก็มีแต่คนถามมันแม่นอีหลีติมันแม่นอีหลีติคือคอนเทนต์ มันบ่มีดอกครับ คอนเทนต์ ถามว่าอยู่ได้บ่ใช้ชีวิตอยู่จั่งใด อันนี้ก็คือผมผ่านหนักๆมาแล้ว ก็อยู่ได้ อยู่ได้ย้อนหยังตั้งแต่ก่อนนี่แม่ของเฮงๆนี่ อยู่นำกัน เป็นบ้านเช่าซ้ำแต่บ่มีบ้านมีซอง บ่มีเงินมีทอง แต่งานก็หลาย บาดนี้ เขาก็เลยไป ตอนนั้นรู้สึกว่า เจ็บหลาย เป็นปีผมก็ยังทำใจบ่ทันได้นะครับ ก็จนว่าสิบ่เมียอีกพุ่นละ <coughs> มันทำใจบ่ได้ ยังคิดฮอดเขายังรอเขานะ รอเขาสิกลับมา บาดคันที่เปรียบเทียบกับตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าตอนนั้นเจ็บกว่า เพราะว่ามันเป็นแม่เขาอีหลี เป็นแม่เป็นลูกกัน ความเจ็บอหย่างคือว่าจั่งซั้น ก็ความเจ็บย้อนว่าลูกเจ้าแท้ๆเจ้าคือถิ่มได้ น้อยๆมือแม่สิไป หอบกระเป๋าออกมานั่งอยู่โซฟาจั่งซี้ ถือกระเป๋าออกมา ลูกก็ให้ แม่จะไปไหนแม่จะไปไหนเว้าก็บ่ทันได้ชัดซ้ำเห็นลูกเว้าของซั่นผมมาน้ำตาพังยาวๆผมก็ดึงไว้เจ้าสิไปอยู่บ่ลูกน้อยๆเจ้าสิกล้าถิ่มมันบ่ก็บ่มีการฟังกันบ่มีฟังคำขอร้องนะนั่นถือว่าเจ็บมากทำใจอยู่เป็นปี แต่น้ำฝนนี่ถามว่าผูกพันกันบ่ฮักกันบ่นี่ผมก็บอกว่าฮักนะครับฮักผูกพันบ่ลูกผมนี่แห้งผูกพันคักมันคิดว่าผู้นี้เป็นแม่มันคิดว่าเป็นแม่เจ้าของแท้ๆเวลาไปไสนี่เวลาบ่มีแม่ก็ถามหาพ่อแม่ไปไหน บาดนี่อยู่ไสก็ถามหาเขาคิดว่าแม่เขาแม่แท้ๆนี่บ่เคยถามหาคันถามตั้งแต่กี้นี่ผู้ใดนี่มีคนเนี่ยมาบอกว่าแม่ไปไหนเฮงๆเขาก็เลยมาถามพ่อแม่ไปไหนพ่อแม่ไปทำงานก็ว่าแต่แค่นี้แต่ตั้งแต่ผมว่าท่านนี่มีน้ำฝนถือว่าจังครับจังกว่านี้คนนี้ก็ย้อนว่าเขาไม่ใช่แม่ลูกกันก็ตัดใจได้น่าสิเร็วกว่าครับถามว่าตอนนี้ยังคิดฮอดบ่ยังคิดฮอดยังถ่าเขาถ่ามาตอนนี้ก็ยังบ่สายหั่นน่ะโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยมึงคือสิรอคักน้อยว่าบ่สายบ่สายเขาบ่เอาดูปอดมึงหรอกอันนี้แล้วแต่ไผสิคิดไป
ความรู้สึกนี่ก็คือว่ามันยังเป็นเบื้องบางอยู่แม่นบ่ยังเป็นเบื้องบาง
เบิ่งวาง
คือลักษณะจังย่างไปตรงไฮ่ตรงนาคือจังสีฮ้องสีไห้คือมันเป็นเบื้องวาง คือแต่ถ้าถามว่าอันใดเจ็บกว่ากันที่เมียหนีจากก็ต้องถือว่าแม่ของเฮงเจ็บกว่าเพราะว่าเป็นแม่ของลูกแล้วน้ำฝนก็เจ็บคือกันแต่มันก็บ่เจ็บทอ แล้วก็ถือว่า
ก็ลดหลั่นลงมาวันเถอะ
ลดหลั่นลงมาคื
คือทำใจได้เร็วกว่าหั่นล่ะ
อทำใจได้เร็วกว่าคือทำใจได้เร็วกว่าวันต่อ มันก็เป็นความรู้สึกที่เจ็บต่างกัน
หนึ่ง
มันเจ็บย้อนน้ำฝนนี่ก็คือว่าคือมันกระทันหันบ่
เจ็บย้อนหยัง ย้อนบ่ได้ตั้งหลัก
ย้อนบ่ตั้งหลัก
ย้อนบ่ได้ตั้งตัวแต่แม่เขานี่ มันสายแววแล้วว่าเขาสิบ่อยู่นำน่ะ มันพยายามทำใจไว้ทำใจไว้
โอ้หมายถึงว่าแม่ของเฮงๆนี่เนาะ
มือของน้ำฝนนี่ ยังหยอกกัน เขาไปในห้องกอดกันหอมกันอยู่
หยอกกันแต่ว่ายังถ่ายคลิปอยู่
ก็ลงมาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ให้ อันเจ้าสิไปลาวเจ้าก็ ทำท่าเครียดให้ข่อยเด้ออันนี้คือคลิปแรกจังว่าเห็นเพิ่นหัวล่ะ ผมเอากล้องไปจี้หน้าจี้หน้าเพิ่นไปยั่วไปกวนเพิ่นนั่นล่ะมันก็เลยหัวแต่ที่ไหนได้มันเป็นเรื่องจริงแบบ ผมบ่รู้
มันเหมือนกับเฮ็ดไอ้
มันช็อกมองนี้
เฮ็ดเป็นลางไว้ประมาณนั้นเนาะลางสังหรณ์ไว้พี่น้องครับ
เขาก็บอกว่าไปส่งน้อง เมื่อบ้าน
ไปส่งน้องเมื่อบ้าน
สิไปชัยยะน้อง
ไปใช่เนี้ย ครับ สรุปแล้วก็คือว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ไลน์เข้ามาคือไลน์มาหาข่อยโดยตรงไหมบ่ได้เข้ามาคอมเมนต์นะไลน์มาหาโดยตรงแล้วก็คือเขาเจ้าเป็นห่วงนั่นล่ะเป็นห่วงว่าย่านเจ้านี่คิดหลายอยู่บ่ได้ ก็คือว่าอยู่ได้ครับตั้งแต่น้อยๆก็คือว่าก็เลี้ยงมันมาสั้นแม่นบ่เลี้ยงมันมาสั้น
ก็เลี้ยงมาสั้น
เลี้ยงมาสั้นพอได้ใหญ่ก็เลี้ยงมันมาจังซี่
เดี๋ยวนี้นี่
แล้ว ก็ส่งไปโรงเรียนคือเก่าก็มีแต่พ่อส่ง
ก็คือเขา
ก็เลยบ่นั่นปานใด
ความผูกพันอยู่กับลูกมันก็หลายอะล่ะ บ้านี่ลูกก็ยัง มันเนี้ยมันใหญ่แล้วเนาะ มันหูเรื่องได้ผู้ใหญ่เว้ากัน
โอ้
พ่อ แม่ทำไมทิ้งเราไป
เริ่มฮู้เรื่องมันเถอะ
หูเรื่องถามพ่อซุมื้อ สู้ๆนะพ่อ พ่อไม่ต้องร้องไห้ เพราะว่าจำนั้นพ่อ จำบอกกูให้เอาเลย
ต้องบอกกูไง
สู้นะพ่อ
เอา ครับ
เฮงเฮงรักพ่อนะ
เอาจังไดก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันที่เป็นห่วงสายัณห์บรรลุงถามว่ายังใช้ชีวิตเดินต่อไปได้บ่ก็เดินต่อได้ กำลังใจตอนนี้ก็คือลูกเท่านั้นครับลูกเท่านั้นว่าหันป่วยวันสิบ่ยังพี่น้องวันสิบ่ยังบัดที่นี่ผ่านมาคิดว่า คิดเห็นลูกมันก็บ่ทันได้ใหญ่
คิดเห็นลูกก็กัดฟันลุกขึ้นสู้
การฟันลูกคุณอยู่สู่ก็จังเศร้ามาไม่ว่าหันวันสิบ่รอดอีหลีขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับ
ไม่ คันมันแม่มันอีหลีนี่ผมอาจสิตายแล้วก็ได้
ครับก็บ่แน่เนาะ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องครับก็ขอขอบคุณกันแล้วกันเดี๋ยวสิปิดคลิปแล้ว
ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับที่มอบให้ผมอยู่ได้เพราะ FC และลูก
ตอนนี้อยู่ได้เพราะ FC และลูก ไปแล้วพี่น้อง